สวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหนุ่มบ้านนอกนะครับ วันนี้ อี พี ที่สามแล้วนะครับ ออกมาหาผึ้งหาเม้มเช่นเคยนะครับ อากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้น่าจะหายากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแดดให้มองเงาตัวนะครับ เอาพอพูดถึงแดดแล้วแดดออกเลยนะครับนี่ นี่นะครับ การหามิมนะครับ หาผึ้งนะครับ ต้องอาศัยแดดนิดนึงนะครับ เพื่อจะมองตัวได้ง่ายๆนะครับ ถ้าอากาศครึ้มๆนี่มันจะไม่ค่อยเห็นตัวนะครับ เวลามันบินนะครับ เดี๋ยวยังไงรอติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะได้มิมสักรังหรือเปล่านะครับ จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่คือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มิมชอบกินมากนะครับ ผมเห็นดอกนี้ตรงไหนนะครับ ตรงนั้นต้องมีตัวมิมนะครับ แล้วก็เยอะมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรนะครับ ไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้เลยนะครับ อันนี้คือดอกอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์บอกนะครับ ใต้คลิปได้นะครับ ดอกเหลืองๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ เห็นครับแล้วก็มีตัวมิ้มกินเยอะมากนะครับ แต่ผมถ่ายไม่ทันนะครับ มันกินแล้วมันก็บินไปบินมานะครับ ซึ่งเกสรมันก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ ตัวกินเยอะมาก เจอผึ้งโพรงด้วยนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ผึ้งโพรง นี่นะครับ ผึ้งโพรง ถ่ายไม่ค่อยทันนะครับ นี่นะครับ ซึ่งแถวนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะครับ แล้วก็ มีป่านะครับ อยู่นะครับส่วนใหญ่ แต่ผมเดินหาแล้วมันไม่เจอตัวนะครับเออไม่เจอรังนะครับ เดี๋ยวลองไปหาที่อื่นต่อนะครับ หายากนะครับ พุ่มมันเยอะนะครับ พุ่มเขียวๆทั้งนั้นเลยนะมองยากด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไป ดูที่อื่นกันต่อนะครับ เจอมิ้มร้างไปนะครับท่านผู้ชม รังเล็กนะครับ น่าจะหนีหมดนะครับตัวอ่อนยังออกไปไม่หมดเลยนะครับแล้วหนีไปก่อนนะครับ อาการนี้ น่าจะอยู่สู้มดไม่ไหวนะครับเลยหนีนะครับ ไม่รู้ย้ายไปอยู่ตรงไหนนะครับแต่ถ้าทางน่าจะ ไปไม่ไกลนะครับ เฮ้ยเจอรังร้าง เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ ขี่รถมาเจอ มิ้มกิน ดอกพุทรานะครับ เยอะมากนะครับที่บินบินอยู่นี่คือ ผึ้งมิ้มทั้งนั้นเลยนะครับ ดอกพุทราเยอะมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสายมากแล้วนะครับยังกินอยู่นะครับ เยอะจริงๆนะครับ ไม่รู้รังอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองหาดูแถวนี้อาจจะเจอนะครับ มิ้มทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปลองหาดูครับ นี่ครับ มิมกำลังเก็บเกสรดอกไม้นะครับ เอาเกสรติดขาไปนะครับ รูดๆอยู่นะครับ นี่ครับ เหลืองๆที่ขานะครับ นั่นคือเกสรดอกไม้นะครับ ที่ติดขามิ้มไปนะครับ มันรูดติดขาไปนะครับ แล้วก็เอาไปยัดใส่ไว้ที่รังนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกต้นอะไรนะครับ มันเป็นหนามๆนะครับ คล้ายๆต้นชะอมนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ มีตัวมิ้มกินอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปลองเดินหาดูนะครับ เมื่อกี้ต้นพุทราที่กินเยอะๆเมื่อกี้อีกที่หนึ่งนะครับ หาแล้วนะไม่เจอนะครับ ตอนนี้มาที่ใหม่นะครับ เดี๋ยวลองหาดูนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับนี่ วันนี้อาจจะต้องจบคลิปแค่นี้นะครับ คงจะกลับบ้านมือเปล่านะครับ วันนี้ เพราะว่ามันหาไม่เจอนะครับ ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ มีเจอตัวกินเยอะนะครับ พุ่มไม้มันก็เยอะนะครับ แล้วมันเขียวไปหมดนะครับ ฝนมันตก ใบมันก็เยอะนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ วันนี้อาจจะไม่มีอะไรได้ให้ดูนะครับ มีแค่ได้เห็นตัวกินดอกไม้ ได้เห็นตัวมิ้มนะครับ นิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอ อี พี หน้านะครับ อาจจะได้เจออะไรที่ดีกว่านี้นะครับ วันนี้ก็อาจจะต้องจบคลิปแบบเฟลๆนะครับ นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับ หนุ่มบ้านนอกนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้คงต้องขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ